ครั้งนี้
ก็ต้องบอกว่าเรามีสวตั้งแต่ สรรหา เลือกตั้ง คราวนี้เป็นจัดตั้ง เพราะว่าสวเนี่ยมัน มันเป็นลักษณะของการที่โอ้ทำให้มันซับซ้อน กำหนดแบบให้มันซับซ้อนขึ้นมาว่า มีสิยี่สิบวิชาชีพ เลือกกันมาแล้วเนี่ยก็มาเลือกไขว้กัน โอ้โหซื้อกันแหลกแน่นอน คุณต้องส่งคนของคุณเพื่อไปเลือกสวแล้ว บอกได้เลยว่าสวยุคใหม่ ยุคชุดที่จะมาใหม่เนี่ย มันเป็นสวที่ พรรคการเมืองทั้งหลายกลุ่มทุนทั้งหลายจะต้องเข้าไปช่วงชิง เพราะอะไรเพราะว่าสว ตั้งบรรดาองค์กรอิสระทั้งหลาย มีอำนาจในการแก้รัฐธรรมนูญมีอำนาจในการผ่านกฎหมายนู่นนั่นนี่เยอะแยะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสวมันเป็น มันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ ถ้าหากคุณต้องการครอบงำ การเมืองไทยแบบเบ็ดเสร็จ คุณต้องทำอันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ คงแบบ ถล่มกันน่าดูอ่ะ มันต้องส่ง คนเข้าไปเลือกกันแบบนั่นน่ะเต็มที่ แต่ปัญหาประชาชนจะมีพื้นที่ไหม ตรงนี้
เป็น
หรือว่าจะเป็น
ครับ
จะเป็นสวที่เป็น ของกลุ่มทุนและพรรคการเมือง เท่านั้น
ทางออกของเรื่องนี้คืออะไรฮะ
ไม่มีไม่มีทางออกอะไร ก็ทางออกก็คือเมื่อเป็นวิชาชีพคุณก็ต้องทำแบบเขาอ่ะ คือประชาชนคุณจะส่งคนไปเลือกของคนของคุณไหม ใช่ไหมเพราะเขาไม่ได้ห้าม
หรือหรือแปลว่าจริงๆแล้วควรจะเลือกตั้งโดยตรงดีที่สุด
ถูกต้อง
ครับ
ที่จริงพี่เองคิดว่าสวยุคปีห้าสิบนะถึงแม้คนก็จะพูดว่าเป็นปลาคนละน้ำเนี่ยแต่พี่คิดว่าดีที่สุดเพราะมันเป็นการไกล่เกลี่ย เป็นการเฉลี่ยกันว่าโอเคประชาชนเลือกมา ครึ่งหนึ่งส่วนอีกครึ่งหนึ่งเนี่ย คุณต้องให้โอกาสพวก คนที่ยังยึดกุมอำนาจ ที่อ้างตัวว่าเป็นอนุรักษ์นิยม ให้เขา มีส่วนแชร์อำนาจ ตรงนี้ด้วย แต่การแชร์อำนาจนั้นเนี่ยต้องเป็นการแชร์อำนาจในลักษณะที่ว่าทำเพื่อประโยชน์ประชาชนนะไม่ใช่แชร์อำนาจเพื่อเฮ้ยคุณครึ่งหนึ่งฉันครึ่งหนึ่งอะไรแบบนี้ เพื่อประโยชน์ของตัวเองเพื่อประโยชน์ของหมู่คณะตัวเองอันนี้ไม่ใช่นะแต่คุณต้องยอมรับว่าคือในการเมืองอ่ะ คือถ้าหากว่าคุณเอียงไปที่สุดโต่งอะไรไปสักอย่างหนึ่งอ่ะมันก็มีโอกาสที่คุณจะพลิกคว่ำ ไอ้การที่คุณจะรักษาสิ่งที่เป็น กลางๆเอาไว้เนี่ย มีความจำเป็นแล้วก็ ยังไงก็ตามเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ ในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะก็หวังว่า การเมืองมันอาจจะมีโอกาสมันยังไงมันต้องเปลี่ยนแปลงนะแต่เราก็หวังว่ามันจะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นที่มีคนรุ่นใหม่ๆที่เขาจะคิดถึง ประชาชนจริงๆคิดถึงอุดมคติของการเป็นนักการเมืองว่านักการเมืองคือผู้จัดสรร ผลประโยชน์โภคทรัพย์สิ่งที่มีคุณค่าที่มีอยู่ใน ประเทศนี้เนี่ยให้กับทุกๆคนอย่างเท่าเทียมหรือใกล้เคียงความเท่าเทียมที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ไม่ใช่ก่อให้เกิดความเหลื่อมล้ำอย่างที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้